ปัจจัยที่โยมให้มาในวันนั้น อาตมาเอามา ฉัน starbucks ในวันนี้แล้ว อิ่มจัง เพราะตังของญาติโยม ไม่ว่าจะฉัน starbucks อีกสักกี่แก้ว ก็เพราะว่าตังของญาติโยม ปัจจัยที่โยมให้มาในวันนั้นอาตมาเอามาฉัน starbucks ในวันนี้แล้ว เจริญพรนะคุณโยม
ไม่ถนอมศรัทธาไม่เจริญศรัทธาทำมาด้อยค่าของศรัทธาสิว่าสตังญาติโยมสตังญาติโยมอยู่อย่างเงี้ย ไม่ น่าจะเป็นพระที่ทำลายศรัทธาญาติโยม ไม่ใช่น้อยเพราะย้ำคำว่า อิ่มจังสตังของญาติโยมจะกินอีกสักกี่แก้วฉันสักกี่แก้วก็สตังญาติโยม ทำอะไรมันแลน่าเลื่อมใสบ้าง ไม่ใช่ทำลายศรัทธาเขา ต้องบอกว่าองค์นี้น่าจะเป็นองค์แรกของประเทศไทย เหมือนกับจะเยาะเย้ยญาติโยมนะ โยมเอามาฉันก็เลยฉันตะแพงเลย พอนึกว่าให้ตัวแล้วให้เราแล้ว ก็เลยใช้ตุ้ยฉุยแฉกเลย แล้วอย่างนี้เขาเรียกทำตัวเป็นโจร ปล้นทรัพย์ ของญาติโยมน่าจะเป็นพระที่ทำลายศรัทธาญาติโยม ไม่ใช่น้อยเพราะย้ำคำว่า อิ่มจังสตังของญาติโยมจะกินอีกสักกี่แก้วฉันสักกี่แก้วก็สตังญาติโยม เหมือนกับเป็นการ เยาะเย้ยโยมว่าไม่ฉลาด เอามาให้พระฉันหรูอยู่แพง อะไรทำนองนี้ มองดูแล้ว ทำให้ศรัทธาของคนที่ ให้มาบริจาคมาในเสื่อมแทนที่จะ เอาไปทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์บ้าง ฉันธรรมดาแก้วละ10 20 30นี่ก็ถือว่า ก็หรูแล้ว นี่แก้วเป็นร้อย แล้วก็ แหมไปพูดเหมือนเยาะเย้ยโยมอะ กินสักกี่ฉันนี่กี่แก้วมันก็สตังค์ของญาติโยม อาตมาไม่ต้องเสียเลยอะไรทำนอง เป็นเรื่องที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งเลย ไม่ถนอมศรัทธาไม่เจริญศรัทธา ทำมา ด้อยค่าของศรัทธาสิ ว่าสตังค์ญาติโยมสตังค์ญาติโยมอยู่อย่างเงี้ย ไม่ ควรจะเอาเงินที่เขาตั้งใจทนุบำรุงพุทธศาสนา เอามาใช้เขาปลื้มใจ สร้างอะไรทำอะไรที่มันเป็นคุณเป็นประโยชน์ อันนี้มากินแพงๆแก้วหนึ่งตั้งเป็น100 บาท ซึ่งเป็นเรื่องที่พระ ไม่ควรทำ ควรจะมักน้อยสันโดษ เรียบง่าย กินหรูอยู่แพงนี่มันเป็นพวกของคนชาวบ้าน เพราะนั้นพระเอามาทำอย่างเงี้ยเท่ากับประกาศตัวเอง ว่า ทันสมัย แต่ไม่พัฒนาจิตใจญาติโยม ทำตัวทันสมัยแต่ไม่พัฒนาจิตใจญาติโยม เพราะพูดว่าตังผู้โยมตังผู้ แม่ ทีหลังก็ญาติโยมเจอพระคนนี้ก็ ต้องคิดให้หนักหน่อย และพระเมื่อรับสตังค์ญาติโยมมาแล้ว ก็ต้องทำให้เจริญศรัทธายิ่งขึ้น เอาไปทุนการศึกษาเด็กเอาไปทำโรงพยาบาลโรงเรียนอะไรที่มันมีคุณมีประโยชน์มากกว่า เพราะฉันก็ไปแล้วก็ไหลออกมาหมด ไม่ได้เป็นคุณเป็นประโยชน์ต่อร่างกายเราเท่าไหร่หรอก น้ำแข็งด้วย
แล้ว ค่ะ การเป็นพระเป็นเจ้าที่มาพูดแบบนี้ค่ะหลวงพ่อ มันทำให้คนเขาไม่อยากที่จะทำบุญไหมแล้วก็มีบางคนเนี่ยค่ะมีการเปรียบเทียบไปถึงว่าพระฉัน starbucks แต่ว่าญาติโยมที่ถวายปัจจัยเนี่ยยังกินกาแฟแก้วละ10 20อยู่เลยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ นี่มันเป็นเรื่องที่สวนทางกันเลย กินหรูอยู่แพง มันเป็นเรื่องของฆราวาสที่เขามีฐานะ ดีๆ พระนี่มีสถานะเป็นผู้รับผู้อยู่ได้ การให้ของชาวบ้าน ไม่ควรจะกินหรูอยู่แพงขนาดนี้เลย
ถามถึงความเหมาะสมค่ะเรื่องของการซื้อของกินเนี่ยค่ะหลักๆเนี่ย พระเนี่ย ที่ได้รับปัจจัยมาจากญาติโยมเนี่ยสามารถจะไปซื้อของมาฉัน สามารถเข้าร้านสะดวกซื้อร้านขายของชำซื้อของมาฉันหรือว่ามาใช้สอยอย่างเงี้ยได้ไหมคะหลวงพ่อคะ
เขาเรียกว่า ใช้ให้ แต่ให้สมกับสมณะสารูป ใช้ให้มีสมกับสถานภาพของความเป็นพระ ไม่เกินน่ะแบบนี้มันเป็นส่วนเกินแพงเกินกินเกิน แล้ว ปัจจัยสี่เนี่ย เอามาใช้แบบเนี้ย เริ่มข้อแรก กิน พุทธเจ้าบอกต้องกินอาหาร ให้คุ้มกับ ที่เสียข้าวไปเสียข้าวสุกเสียค่า แก้ว starbucks เนี่ย ทำอะไรมันแลน่าเลื่อมใสบ้าง ไม่ใช่ทำลายศรัทธาเขา ต้องบอกว่าองค์นี้น่าจะเป็นองค์แรกของประเทศไทย เหมือนกับจะเยาะเย้ยญาติโยมนะ โยมเอามาฉันก็เลยฉันตะแพงเลย แล้วโยมยังกินกาแฟโอเลี้ยงแก้วละ10-20 บาท ไม่ดู ผู้ให้ กินน้อยประหยัด ผู้รับ กินหรูอยู่แพง สำแดงตนส่วนเกิน ต้องเรียกว่า ไม่สมสถานะ
คือตามหลักแล้วสามารถทำได้ใช่ไหมคะแต่ว่าการที่ใช้ สิ้นเปลืองฟุ่มเฟือยหรูหราอะไรแบบเนี้ยไม่เหมาะสมแบบนั้นหรือเปล่าคะหลวงพ่อ
เขาเรียกว่าติดส่วนเกินบ้าส่วนเกินหลงส่วนเกิน มันก็ไปเลยสายกลาง พระต้องอยู่ทางสายกลาง ไม่มีส่วนเกิน เพราะส่วนเกินเนี่ยเป็นตัวที่สร้างปัญหาเยอะ แต่วันใดขาดขึ้นมาจะลำบาก เพราะเราไปติดส่วนเกิน นั้นเขาก็ฝึก ให้ลดละส่วนเกิน อันนี้ ไปฝึกกินส่วนเกินซะนี่
โอเคสุดท้ายค่ะหลวงพ่อคะมีอะไรอยากจะแนะนำไปถึงทางฝั่งของญาติโยมสักหน่อยไหมคะในเรื่องของการทำบุญเรื่องของการถวายปัจจัยด้วยศรัทธาแต่ว่ากลับต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ค่ะ
ญาติโยมก็ต้องพิจารณาดูนะ ว่าเราเนี่ย เวลาถวายพระเนี่ยอย่าไปบอกว่านี่ขอถวายพระคุณเจ้านะ ต้องบอกนี่ถวายทนุบำรุงพระพุทธศาสนานะท่านอย่าไปใช้ลุยฉุยแฉก อย่าไปทำอะไรที่มันเกิน ก็จะทำให้พระได้สติขึ้นมาบ้าง เนี่ยพอนึกว่าให้ตัวแล้วให้เราแล้ว ก็เลยใช้ลุยฉุยแฉกเลย แล้วอย่างนี้เขาเรียกทำตัวเป็นโจร ปล้นทรัพย์ ของญาติโยม เอาทรัพย์มาใช้ลุยฉุยแฉกเลย
แต่พฤติกรรมอย่างในคลิปเนี่ยก็ถือว่าเป็นการไม่ถนอมศรัทธาของประชาชน
ไม่ถนอมเลยเยาะเย้ยด้วยไอ้ก็เยาะเย้ย โยมให้มาสิฉันจะได้กินหรูอยู่แพงมากขึ้น เป็นลักษณะเหมือนกับล้อเยาะเย้ย ญาติโยมว่าไม่ฉลาด
โอเคโอเค
เพราะย้ำต้องสองคำนี่
ค่ะ
ย้ำต้องสองเที่ยวสามเที่ยวว่า เนี่ยทำไมเดี๋ยวจะฉันอีก เงินของโยม
สุดยอดแหนมยุคนจากอำเภอปัวจังหวัดน่านสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับชุดละเพียง150 บาทติดอันดับหนึ่งยอดส่งไปรษณีย์ของจังหวัดน่านมาอย่างต่อเนื่องนะครับขึ้นเป็นสินค้าชุมชนอันดับหนึ่งของยุคนไปเป็นที่เรียบร้อยรสชาติไม่ต้องพูดถึงนะครับถูกอกถูกใจทุกท่านอย่างแน่นอนเป็นแหนมหมูจิ้นส้มนะครับคุณผู้ชมครับมีพริกขี้หนูสวนชิ้นละ2เม็ดนะครับทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่10ชิ้นด้วยกันใน1แพ็ค150 บาทใช้หมูสดๆหนังหมูสดใหม่ไม่ใส่สารใดๆทั้งสิ้นสดสะอาดอร่อยมีคุณภาพขายต่อเนื่องมายาวนาน 3-4 ปีแล้วนะครับแล้วก็ครองสถิติสินค้าของยุคนอันดับหนึ่งมายาวนานอย่างต่อเนื่องนะครับหากคุณผู้ชมอยากสนับสนุนทีมข่าวสนับสนุนยุคนสื่อปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนและสนับสนุนสินค้าชุมชนนะครับสามารถกดสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับชุดละแค่เพียง 150 บาทนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือจะเข้าไปสั่งซื้อใน inbox กล่องข้อความของทางเพจก็ได้นะครับคุณผู้ชมดูฮะโอ้โหเนื้อหมูหนังหมูเนี่ยนะครับสีสัน สดใสไม่ผสมสีไม่ใส่สารกันบูดใดๆทั้งสิ้นนะครับชุดละแค่เพียง150 บาทเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับได้สนับสนุนยุคนได้สนับสนุนชุมชนสินค้าของพ่อแม่พี่น้องประชาชนซอฟต์พาวเวอร์รายได้สนับสนุนทีมข่าวนะครับเป็นสื่อปากเสียงของชาวบ้านต่อไปซึ่งผมย้ำมาโดยตลอดนะครับว่าผมไม่รับเงินบริจาคนะครับเพราะผมเกรงใจผมมีหลักการคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมทำงานหาเงินใช้ในแต่ละวันเนี่ยมันก็ยากอยู่แล้วนะครับแค่มาดูผมเนี่ยก็สุดยอดขอบพระคุณอย่างสูงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าผมจะยืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองกับทีมงานนะเราก็มีเกียรติและก็ศักดิ์ศรีเพียงพอนะครับที่จะ ขายสินค้า ขายสินค้าเพราะว่าเราปากแบบนี้นะครับตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐแบบนี้เนี่ย โฆษณาเข้าเนี่ยยากมากนะครับหรือเข้าเนี่ยก็อาจจะไม่รู้ว่าจะเอาหรือไม่เอาเพราะมันต้องตรงกับจิตวิญญาณแล้วก็อุดมการณ์ด้วยนะครับเพราะนั้นแหนมยุคนผมกล้าการันตีเลยนะครับมันจะอร่อยมันจะเป็นสินค้าซอฟต์พาวเวอร์ในอนาคตของอำเภอปัวจังหวัดน่านอย่างแน่นอนนะครับที่เราก็วางแผนเอาไว้เหมือนกันนะครับว่าจะทำให้มันเป็นสินค้าขึ้นชื่อของระดับประเทศเลยนะครับนะเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับภูมิปัญญาของบรรพบุรุษเราอะคุณผู้ชมครับแหนมอะครับแหนมอะครับแหนมเนี่ยภูมิปัญญาบรรพบุรุษเลยนะครับคุณผู้ชมครับอร่อยมากสดใหม่เสมอนะครับทำจำนวนจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสั่งเข้ามาบางครั้งอาจจะต้องรอคิวนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะชุดละแค่เพียง150 บาทสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้ทันทีครับ